คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขโมยขึ้นบ้านหรูในเมืองหัวหินครับพร้อมกับมีการปรับมุมกล้องวงจรปิดได้ทรัพย์สินไปหลายรายการมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทครับ พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจำนวนเจ็ดตัวนะครับที่ติดตั้งไว้รอบบ้านนายมานิตเปี้ยวน้อยอายุ สี่สิบหก ปีหลังจากที่พบว่ามีผู้ก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในบ้านหลายรายการด้วยกันนะครับ จากการตรวจสอบก็พบว่ากล้องวงจรปิดมุมซ้ายของบ้านถูกปรับมุมกล้องให้หันขึ้นหลังคาและบริเวณหน้าต่างห้องนอนลูกชายก็ถูกงัดหน้าต่างแล้วก็ดัดเหล็กดัดจนสามารถปีนเข้าไปได้ ภายในบ้านครับถูกรื้อค้นกระเป๋าสะพายนายมานิตก็ถูกขโมยซึ่งภายในกระเป๋านั้นมีแหวนเพชรมูลค่าเกือบ ห้าหมื่น บาทสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทพร้อมกับล็อกเก็ตเลี่ยมทองและเงินสดอีก หกพัน บาทมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้นะครับภายในกระเป๋าก็ยังมีกุญแจรถเก๋งโตโยต้าแคมรี่อีกด้วยครับ ที่เกิดเหตุครับพบไขควงหนึ่งอันตกอยู่ในบริเวณห้องพระและก็ลูกบิดประตูห้องนอนที่ถูกงัดตำรวจจึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน ขณะเดียวกันก็ได้ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายรูปร่างสันทัดสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นใส่หมวกแก๊ปสีเข้มปีนเข้ามาทางหลังบ้านใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับก่อนที่จะหลบหนีไป สอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าช่วงหัวค่ำมีรถยนต์ขับวนไปวนมาหลายรอบแล้วก็มีคนเห็นชายลักษณะตามภาพวงจรปิดเดินมาขึ้นรถยนต์ที่จอดติดเครื่องอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านแล้วก็ขับออกไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับตำรวจก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีการเตรียมตัวและก็รู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านนี้เป็นอย่างดีครับ
ก็มี